สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟ Alisamagiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาส่องแฟนเก่าของเพื่อนๆนะคะ ชาวธาตุไฟเป็นคลิปประจำช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนะคะ 1-15 ตุลาคม 2564 นะคะ ชาวธาตุไฟคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์และก็ธนูค่ะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป General Reading นะคะ ดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ พลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ รวมถึงหน้าไพ่นี้สามารถสลับฝั่งกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยค่ะ แม่หมอมีไพ่ทั้งหมด 2 กองนะคะ กองนี้จะเป็นกองของเพื่อนๆชาวธาตุไฟนะคะ ส่วนกองนี้นะคะก็จะเป็นของแฟนเก่าของเพื่อนๆนะคะ เปิดไพ่ให้ครบเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำการส่องพร้อมๆกันนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวธาตุไฟทุกๆท่านช่วยสื่อสารด้วยนะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ไม่ทราบนะคะหรือไม่แน่ใจว่าตนเองอยู่ในลัคนาราศีอะไร สามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ มี 8 เหรียญค่ะ 10 ถ้วย Magician ค่ะ Death ค่ะ Tower ค่ะ 10 ไม้ค่ะ 8 ถ้วยค่ะ อัศวินถือไม้ค่ะ 6 ถ้วยค่ะ 6 ดาบค่ะ เรามาดูพลังงานในฝั่งของแฟนเก่าของเพื่อนๆกันนะคะ พลังงานตัวตนของแฟนเก่าของเพื่อนๆได้เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ Page of Artemis Knight of Artemis The Wheel of the Year The Earth Mother The Green Man Four of Chalices The Witch The Standing Stone Nine of Chalices Knight of Artemis และ Four of Artemis ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ชาวธาตุไฟคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ปักนี้ค่ะอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เรานะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีพลังงาน มี passion มีความคิด อยากจะทำนู่นทำนี่นะคะ อยากที่จะลุกขึ้นมาเพื่อต่อยอดสิ่งต่างๆ ที่ตัวเองเคยคิด เคยหวัง เคย plan เอาไว้นะคะ เป็นลักษณะของคนที่มีความหวังกับตัวเองนะคะ การลุกขึ้นมาเพื่อ พาตัวเองออกไปข้างหน้า เจออะไรใหม่ๆ เป็นคนที่เริ่มที่จะ กลับมาสู่ภาวะปกติหากเพื่อนๆชาวธาตุไฟ ก่อนหน้านี้รู้สึกหม่นหมองขุ่นมัวนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราค่ะลุกขึ้นมาแล้วนะคะ ตั้งตัวได้ลุกขึ้นยืนได้นะคะ จะเป็นช่วงของพลังงานที่เราจะเริ่มเดินทางแล้วค่ะ เริ่มที่จะ เดินทางพาตัวเองค่ะ ออกไปเจออะไรใหม่ๆนะคะ เด็กถือไม้ยังสื่อถึง พลังงานของความหวังนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆชาวธาตุไฟที่ มีใครสักคนหนึ่งที่ชอบอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่าชอบใครสักคนหนึ่งอยู่ตอนนี้นะคะ เราเริ่มมีความหวังนะคะ มีความหวังแล้วอะค่ะ ที่จะสานต่อความสัมพันธ์นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาเพื่อนๆชาวธาตุไฟไปเจออะไรมาบ้างคะ มีไพ่8เหรียญค่ะ มีไพ่10ถ้วย The Magician Death และ The Tower ค่ะ บางคู่บางคนนะคะ ในอดีตดิวอยู่กับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ มีพลังงานของชาวลัคนาราศีมังกร รวมถึงชาวลัคนาราศีเมษ เขาเองอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย มีลูกติด หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ในบางคู่บางคนนะคะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ อดีตที่ผ่านมาค่ะ ก็เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ หรือให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบครัว ความเป็นอยู่พ่อแม่พี่น้องนะคะ ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ จะเป็นเรื่องลักษณะแบบนั้นนะคะ อดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีรากฐานไม่แข็งแรงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เราอาจจะประคับประคองอะค่ะเนาะ ประคับประคองให้มันไปเรื่อยๆ เราอาจจะทุ่มเทกายใจเวลาความรู้สึก หรือเราอาจจะเป็นคนคนหนึ่งนะคะที่ รักและอยากเป็นครอบครัวกับเขาก็ได้ The Tower แต่ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีการบอมกันถล่มกันหึงหวงกันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ มันมีความแตกต่างกันแม่หมอมองนะคะ ว่าคนรักอาจจะดูเป็นคนที่หนึ่งเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ในอดีต เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่คนเข้าหาเยอะ เป็นคน friendly เป็นมิตร รวมถึงอาจจะเป็นคนที่มีคนเข้ามาจีบเยอะอย่างนี้ก็ได้นะคะ และลักษณะของคนนี้ด้วยความที่ความเป็นคนที่น่ารัก เป็นคน friendly และคุยเก่งก็ได้ ในบางคนนะ แฟนอาจจะเป็นคนลักษณะแบบนั้นนะคะ ทีเนี้ยเราเองอาจจะรู้สึกถึงความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ หรือความหึงหวงเกิดขึ้นได้ในบางคู่นะคะ ทีเนี้ยมันก็เลยมีเรื่องของการทะเลาะกัน นะคะ หรือความระแวงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ8เหรียญ คนรักอาจจะมุ่งมั่นไปกับการทำงานนะคะ หรือว่าเรื่องการใช้ชีวิตของเขา มันลักษณะของคนนี้คือคนที่ชอบออกสังคมอะค่ะเนาะ ไพ่สลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะเนาะลองสลับกันดูนะคะ ใครสักคนหนึ่งค่ะ คือชอบออกสังคมนะคะ แล้วก็ ชอบงานชอบทำงานนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับเรื่องของคนรอบตัวด้วย หรือกิจกรรมต่างๆรอบตัวนะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะโฟกัสไปกับงานกับเงินกับการออกไปทำกิจกรรมอื่นๆด้วย อาจจะทำให้เรารู้สึกถึงความน้อยเนื้อต่ำใจ หรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาให้กับเราก็ได้ในบางคู่บางคน ก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจนะคะ เดินออกมานะคะ จากกันและกันเนาะเดทนะคะ อีกกรณีหนึ่งแม่หมอมองนะคะว่าถ้าใครดีอยู่กับชาวต่างชาตินะคะ จะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันมากเกินไป ในด้านของศาสนาวัฒนธรรมความเชื่อประเพณี แล้ว เราอาจจะรู้สึกถึงความคาดหวังในความสัมพันธ์เยอะก็ได้ เราอาจจะไปคาดหวังกับมันมาก ซึ่งมันไม่ได้เป็นไปได้เร็วตามที่ใจเราต้องการก็ได้ค่ะเนาะในบางคู่บางคนนะคะ คนรักอาจจะดูลึกลับหรือดูมีอะไรที่ปกปิด หรือไม่ได้บอกเราหมดก็ได้ เราอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ ก็เลยเลือกที่จะถอยห่างออกจากความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานในฝั่งของแฟนเก่าของเพื่อนๆตอนนี้เขาได้อะไรเอ่ย เด็กถือดาบนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาค่อนข้าง เครียดเนาะนะคะ อาจจะมีเรื่องให้เขาต้องคิดกังวลเยอะค่อนข้างเครียดแต่เข้มแข็งนะคะ อาจจะดูเย็นชาดูอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่าย หรือว่าดูไม่สนไม่แคร์นะคะ ดูแบบ ดูดุๆได้เนาะนะคะ ภายนอกอาจจะดูดุๆ ดู มีอารมณ์หุนหันพลันแล่นอย่างนี้ก็ได้นะคะเนาะเขาเองอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะแฟนเก่าของเพื่อนๆชาวธาตุไฟนะคะ มีอัศวินถือดาบค่ะ มี Wheel of the Year The Earth Mother The Green Man Four of Chalices เขาเองอาจจะเป็นชาวธาตุลมได้นะคะ พลังงานส่วนใหญ่จะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะแฟนเก่าของเพื่อนๆ มีพลังงานของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ The Earth Mother ชาวลัคนาราศีตุลเนาะ The Green Man ชาวกุมนะคะเนาะกุม ทีนี้ อดีตที่ผ่านมาแฟนเก่าของเพื่อนเจอกับความสัมพันธ์อะไรเอ่ย ความสัมพันธ์ที่ move on เป็นวงกลมค่ะเนาะใครสักคนหนึ่งรักอิสระนะคะ อีกคนหนึ่งดูแล take care ใส่ใจ ใส่ใจทุกรายละเอียด ใส่ใจไม่ใช่แค่คนรัก ใส่ใจคนรอบข้างด้วย ดูแลทุกสุขของคนในครอบครัว ดูแลทุกสุขของคนในบ้านของแฟนนะคะ ของคนรักด้วยนะคะ แต่ทีเนี้ย คนที่ทำอยู่ฝ่ายเดียวอาจจะรู้สึกเหนื่อยก็เป็นไปได้ อีกฝ่ายหนึ่งยังรักสนุกหรือเฮฮาปาร์ตี้ชอบไปท่องเที่ยวไปเจอเพื่อนๆไปปาร์ตี้สังสรรค์หรืออาจจะมีกิจกรรมอื่นงานอดิเรกที่เขาชอบทำชอบปีนเขาชอบพายเรือชอบเล่นเจ็ตสกีหรือชอบไป hang out นะคะ ไปกินดื่มอย่างนี้นะคะเขาอาจจะมีเรื่องราวค่ะที่เขายังให้ความสนใจมากกว่าความรักทีนี้มันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกถึงความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะหรือความรู้สึกงอนนะแม่หมอรู้สึกนะคะอาจจะมีความรู้สึกงอนเกิดขึ้นได้นะคะแบบไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยมีเวลาให้อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่ทีเนี้ยถามว่าพอจะตัดแล้วเข้าจริงๆอ่ะมันก็เหมือนก็ตัดยากอยู่นะคะแฟนเก่าของเพื่อนๆอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่แบบเขาก็ตัดยากอยู่เหมือนกันพยายามที่จะเปลี่ยนพยายามที่จะไปพยายามที่จะเรียกร้องหรือพยายามที่จะแสดงจุดยืนพยายามที่จะเข้าไปถามว่า เหมือนเป็นการเคลียร์ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะแต่มันเหมือนกับ อีกฝ่ายหนึ่งเขาเหมือนยังไม่แบบไม่พร้อมที่จะเคลียร์ด้วยหรือแบบยังแบบพยายามที่จะหาอะไรอื่นๆทำหรือเบี่ยงเบนไปทำเรื่องอื่นๆมากกว่ามันก็เลยทำให้เขารู้สึกถึง ความอึดอัดนะคะแฟนเก่าของเพื่อนอาจจะรู้สึกอึดอัดอาจจะรู้สึกถึงความไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นคนที่เก่งมีอีโก้ด้วยเขาก็เลยอาจจะ move on ออกมาเนาะนะคะ move on ออกมาแล้วก็เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้นะคะ ลักษณะของความสัมพันธ์นี้นะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่บางคู่นะคะอาจจะคุยกันถึงเรื่องของ อนาคตร่วมกันเลยนะคะเช่นแต่งงานนะคะหรือการมีบุตรด้วยกันนะเลยทีเดียวนะคะหรือบางคู่บางคนนะคะแฟนเก่าของเพื่อนน่ะเขาอ่ะเคยมีบุตรร่วมกันด้วยนะคะเนาะ เคยมีบุตรร่วมกันด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เพื่อนๆชาวธาตุไฟเป็นยังไงบ้างเอ่ยมีพลังงานของ10ไม้เท้าค่ะ8ถ้วยมีอัศวินถือไม้มี6ถ้วยมี Six of Swords นะคะ ณตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเรามีอะไรหลายอย่างให้เราต้องรับผิดชอบมากขึ้นในชีวิตนะคะ10ไม้เท้าอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานมีโปรเจกต์ให้ต้องทำเยอะได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ต้องรับผิดชอบอะไรใหม่ๆเราอาจจะเป็นหัวหน้างานหัวหน้าครอบครัวหรือว่าเป็นลีด ในวงสังคมหรือในงานในโรงเรียนในกิจกรรมของเราที่เราทำอะค่ะเนาะทีนี้เราเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็เป็นช่วงของการที่เราอาจจะต้องเดินทางด้วยค่ะในช่วงนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางอยู่เสมอการเดินทางไปพบเจอลูกค้า partner คู่ค้าหุ้นส่วนไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะช่วงนี้มันเหมือนกับเราก็ค่อนข้างแบกรับอะไรหลายอย่างในตัวเองนะคะถ้าใครที่แบบไม่ได้มีงานทำแบบไม่ได้มีงานทำหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะอาจจะเป็นความรู้สึกของเราที่เราแบกความรู้สึกของตัวเองก็ได้ค่ะแบกความคาดหวังของตัวเองแบกความคาดหวังของที่บ้านแบกความคาดหวังของคนรอบตัวนะคะหรือของสังคมที่อาจจะรู้สึกว่าเข้ามามีอิทธิพลกับความรู้สึกของเรานะคะแต่ทีเนี้ยบางครั้งเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยจนอยากที่จะ ปลีกตัวแล้วออกหาจากสังคมก็เป็นไปได้นะคะ เพื่อนๆชาวธาตุไฟช่วงนี้โอเคมี passion ลุกขึ้นมาทำอะไรแต่ในบางมุม เราอาจจะรู้สึกเหนื่อยอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่เราต้องพยายามมากๆนะคะพอเราต้องพยายามมากๆเราอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้เราอะ happy เรา happy กับการอยู่กับตัวเองนะคะ happy กับการอยู่กับการทำงานกับการเรียนของเรากับการใช้ชีวิตของเราณตอนนี้แล้วนะคะทีนี้ มี6ถ้วย6ถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับว่าณตอนนี้เพื่อนๆชาวธาตุไฟอาจจะมีคนเก่าๆค่ะกลับมาวนเวียนในชีวิตก็ได้ คนเก่าเช่นคนรักเก่าคนคุยเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่านะคะกลับมาวนเวียนในความสัมพันธ์นี้การที่เขากลับเข้ามาในชีวิตของเราค่ะโอเคเรารู้สึกดีนะคะเราจะรู้สึกดีแต่ในใจก็ยังรู้สึกเสียใจและเจ็บปวดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยนะคะในบางคนเองมี8ถ้วยอาจจะเป็นเพราะว่า1ความรู้สึกที่ผ่านมาเราให้ไปทั้งหมดแล้ว แต่ณตอนนั้นเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมเขาถึงไม่เห็นคุณค่าของเราทำไมเขาถึงไม่มองมาที่ไม่มองมาที่ตัวเราหรือมาโฟกัสกับความสัมพันธ์ณตอนนั้นเราอาจจะมีความรู้สึกของความเสียใจความรู้สึกน้อยใจความรู้สึกถึงความผิดหวังมันยังคงวนเวียนอยู่นะคะณตอนนี้นะคะมันเหมือนกับ โอเคเราพยายามที่จะให้ความสนใจกับเรื่องชีวิตส่วนตัวแล้วอะนะคะประมาณนี้ นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในฝั่งของแฟนเก่าของเพื่อนๆนะคะตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างมี The Witch นะคะ The Standing Stone 9 ถ้วยมี King ถือดาบแล้วก็4ดาบค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาดูเหมือนแบบมีเสน่ห์เนาะนะคะ9ถ้วยก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาได้บริหารเสน่ห์ค่ะนะคะอาจจะมีคนเข้ามาพูดมาคุยมาขายขนมจีบนะคะหรือเป็นช่วงของการเรียนรู้การเลือกคนเข้ามาในชีวิตนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ดูแบบมีจุดยืนในตัวเองนะคะ มีความมั่นใจ บางครั้งเขาอาจจะดูดุๆได้ด้วยนะคะเนาะนะคะ อดีตที่ผ่านมาเหมือนกับเขาค่ะได้ไปสู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ สู้มาเยอะแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาค่ะขออยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็พักจิตพักใจนะคะ The Witch พลังงานของชาวเมถุนนะคะ ตุลนะคะ แล้วก็ไพ่ดาบมานะคะเนาะชาวธาตุลมเลยทีเดียวเนาะนะคะ The Witch มันเหมือนกับเป็นช่วงที่เขาอะค่ะพยายามที่จะ พัฒนาตัวเองนะคะ เป็นช่วงของการ เรียนรู้ช่วงของการวางแผนวางกลยุทธ์นะคะ ในด้านของชีวิตของเขานั่นแหละ เหมือนกับตอนนี้เขาอยู่กับพื้นที่ของตัวเอง และพยายามที่จะ คิดถึงเรื่องราวในชีวิตของเขานะคะ การที่ทำอะไรให้ชีวิตของเขามันดีขึ้นนะคะThe Standing Stone ค่ะ บางคนนะคะตอนนี้อาจจะมีเรื่องนะคะที่เกี่ยวข้องกับคดีความเนาะนะคะ หรือว่าต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารนะคะ เรื่องของ ราชการอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ก็จะเป็นช่วงของการที่เขาอะค่ะ พยายามที่จะ มุ่งมั่นเนาะไปกับการคล้ายๆการเรียนนะคะไพ่ The Witch การเรียน การลงคอร์สสั้นๆนะคะ หรือว่าการที่แบบเขาเป็นคนเก่งอะนะคะ จะเป็นลักษณะของคนที่เริ่ม มีไอเดียใหม่ๆที่จะทำนะคะ วางแผนที่จะทำไอเดียใหม่ๆกับความรักดูเหมือนกับเขาค่อนข้างเหนื่อยนะ แม่หมอมองว่าโอเค จะเป็นช่วงที่เขามีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาให้เลือก แต่เหมือนกับเขาค่อนข้างเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับความรัก คุยได้ แต่เหมือนอาจจะยังไม่เปิดใจนะคะ คุยไปเรื่อยๆ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นช่วงที่แบบขอโฟกัสไปกับ การพักอะนะคะ หมอรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเหนื่อยในอดีตนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ในปักนี้นะคะ เพื่อนๆชาวธาตุไฟมีเกณฑ์ที่จะได้ return กับแฟนเก่าไหมคะ10ไม้ 8เหรียญ 3ถ้วย 9ไม้ คิงถือเหรียญค่ะ ในฝั่งของคุณนะคะ มีไพ่10ไม้เท้าและ8เหรียญเหมือนกับช่วงนี้เราอาจจะค่อนข้างเหนื่อยเนาะนะคะ แล้วก็มีอะไรหลายอย่างให้เราทำเยอะนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงานนั่นแหละนะคะ เราอาจจะไปโฟกัสกับตรงนี้แล้วนะคะ เห็นไหมนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้แบบงานเยอะหรืออะไร มันเป็นช่วงของการที่เราแบบพยายามที่จะอยู่กับตัวเองอะค่ะเนาะแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ หน้าที่ที่เราต้องทำนะคะ ในฝั่งของเขาล่ะคะ มีไพ่อะไรเอ่ย มีไพ่9ไม้ แล้วก็มีไพ่คิงถือเหรียญ เหมือนกับเขาค่อนข้างระแวงเนาะ ใจลึกๆก็คิดถึงคุณนะคะ คิงถือเหรียญ มองอย่างนี้นะคะ มองว่าใจลึกเขาก็คิดถึงคุณนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งของหัวใจของเขาอะค่ะมันมีความระแวงยังมีความระแวดระวังตัวความระแวงเกิดขึ้นอยู่เหมือนกับอาจจะรู้สึกหวาดกลัวกับเรื่องราวในอดีตหรือเรื่องราวในอดีตค่ะยังคงหลอกหลอนในความคิดของเขาอยู่ก็ได้นะคะหรือเรื่องราวในอดีตที่ทำให้เขาเสียใจอดีตที่ผ่านมาเขายังคงไม่ลืมอะค่ะ นะคะ อาจจะมีการสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองในตอนนี้แล้วก็เป็นไปได้นะคะไพ่ของเขาเหมือนกับอดีตสู้เยอะ ทำเยอะเจ็บเยอะตอนนี้อยากอยู่นิ่งๆอยากพักอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้ไพ่ keyword คือไพ่3ถ้วยนะคะ3ถ้วย แม่หมอมองนะคะว่าถ้าใครที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเคยเป็นคนรู้จักกันมาก่อนมันมีเกณฑ์นะคะที่จะกลับมาพูดคุยกันได้ใน relationship แบบเพื่อนหรือเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนหรือในลักษณะของกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะตรงนี้มันมีเกณฑ์ที่จะกลับมา return กันได้แต่ถ้าเป็นในเรื่องของลักษณะความสัมพันธ์แบบคู่รักนะคะแม่หมอมองว่าน่าจะไม่นะคะจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เรามาถามไพ่ Lovers กันนะคะว่า Lovers อยากที่จะแนะนำอะไรเพื่อนๆชาวธาตุไฟบ้างคะ แม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ Freedom นะคะ There is nothing stopping you. The path is clear if you want it to be. ไพ่ใบนี้คืออิสระเนาะอิสรภาพนะคะไม่มีอะไรที่จะหยุดคุณได้ทางเดินของคุณนั้น เคลียร์แล้วนะคะถ้าคุณต้องการให้มันเป็น หมายความว่าอะไรหมายความว่าเรานะคะมีอิสระที่จะเลือกความสัมพันธ์ไหนก็ได้ใครก็ได้คนรักแบบไหนก็ได้คนรักคนไหนก็ได้นะคะอยู่ที่ตัวของเราค่ะถ้าเราต้องการให้มันเป็นไม่มีอะไรที่จะมาขวางกั้นเรานะคะ Lover อยากจะแนะนำแบบนี้นะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวธาตุไฟนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะรายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะและหากเพื่อนๆได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้นะคะอย่าเก็บไปคิดมากนะคะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางดูไว้เพื่อนำไปปรับใช้ดูไว้เพราะเราอยากจะส่องอยากจะอัปเดตว่าเขาเป็นยังไงเท่านั้นก็พอนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสาด้วยนะคะไว้เจอกันปักหน้านะคะขอให้คุณโชคดีเจอคนที่รักคุณและจริงใจกับคุณนะคะสวัสดีค่ะ